สวัสดีวันศุกร์เดือนหกปีมะเส็ง ประจำเดือนพฤษภาคมนี้ ในวันศุกร์ช่วงเช้าและช่วงเย็น ในช่วงวันนี้ไม่ว่าจะกระทำสิ่งใดอย่าเอาแต่อารมณ์ตน เอาความคิดของตนเป็นหลัก อาจจะทำให้ตนเองต้องเดือดร้อนเสียหาย เกิดการสิ้นเปลืองเงินทองได้ และในวันนี้อาจจะทำสิ่งใดก็จะเจอแต่เรื่องที่ติดขัดไม่สะดวกราบรื่น อาจจะได้เจอคนใกล้ชิด คนรัก ผู้ใหญ่ที่เอาแต่ใจตน และในเรื่องของความรักและการเงินก็จะติดขัด และช่วงเวลาที่ดีสำหรับในวันนี้ คือเวลา สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาทีถึงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที และช่วงกลางคืน หนึ่งนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึงเวลา สามนาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสเข้าครองยาม เป็นยามมนตรี ในช่วงเวลานี้จะได้คนรัก คนในครอบครัวเข้ามาให้ความช่วยเหลือในเรื่องของเงินทอง การงาน เรื่องของการเดินทาง หรือบางท่านอาจจะได้รถใหม่ ได้ทำสัญญาเรื่องของรถราพาหนะ หรือแม้แต่ในวันนี้เราจะได้คนรักมาคอยบริการคอยขับรถให้ กิจการงานใดๆที่ทำด้วยความตั้งใจจะสำเร็จดี และอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ดีสำหรับในวันนี้ คือเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึงเวลา สิบห้านาฬิกา และช่วงกลางคืน สิบเก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่ดาวอังคารเข้าครองยาม เป็นยามสี ในช่วงยามนี้เราจะได้ผู้ใหญ่ บุตรบริวาร ลูกน้องคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของการงาน การหารายได้ จะได้รับการติดต่อมา หรือมีคนเดินทางมาหามาสู่ที่บ้านหรือที่ทำงาน เรื่องหุ้นส่วนคู่สัญญา การติดต่อเจรจาเรื่องของการงาน การขอความช่วยเหลือก็จะสำเร็จดี และช่วงเวลาที่ไม่ดีสำหรับในวันนี้ คือเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึงเวลา เก้านาฬิกา และช่วงกลางคืน ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่ดาวพุธเข้าครองยาม เป็นยามุนระ กระทบฐานราหูเป็นกาลี จะมีความขัดแย้งกันในเรื่องของผลประโยชน์ กับเพื่อนพี่น้อง คนในครอบครัว ให้ระวังความผิดพลาดในเรื่องของเอกสาร การถูกหลอกถูกโกง การติดต่อพูดคุย การทำสัญญาใดๆในยามนี้จะไม่เหมาะ จะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ และมีเรื่องต้องเสียค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของบุตรหลานบริวารและสังคมเพื่อนพี่น้อง และอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ไม่ดี คือเวลา สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกา และช่วงเวลากลางคืน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์เข้าครองยาม เป็นยามอุตสาหะ ในช่วงเวลานี้การเงินจะเสียหาย เกิดค่าใช้จ่ายที่สิ้นเปลืองกับญาติพี่น้อง ผู้ใหญ่ รักคนรัก ระวังการถูกเบียดเบียนจากคนรอบข้าง และคิดทำสิ่งใดมักจะขัดไม่ราบรื่น และในช่วงเวลาดังกล่าว เราอาจจะได้เจอแต่คนที่เอาแต่ใจตน และในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวเสาร์และดาวราหูจรร่วมกันในราศีมีน ตีโคนกับดาวอังคารในราศีกรกฎ เป็นช่วงเวลาแห่งการทะเลาะวิวาท ความขัดแย้ง อาจจะเกิดเรื่องลับลวงพรางขึ้นได้ ในเรื่องของความรัก ความเชื่อและความผิดหวัง เป็นเดือนที่จะต้องลำดับเรื่องราวในชีวิต มีสติ ฝึกปัญญาตั้งรับและคอยจัดการไปทีละเรื่อง และตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป ดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวมฤตยูจรร่วมกัน ผู้ที่จะมีปัญหายุ่งยากอยู่มาก ก็คือผู้ที่มีดาวราหูรับที่ราศีพฤษภและราศีพิจิก เป็นเดือนแห่งความผิดหวัง เดือดร้อน และส่วนในเรื่องของความรัก เนื่องจากดาวอังคารจรเสียในเรือนจันทร์ ก็จะส่งผลเสียอยู่ไม่น้อย ทำให้ดาวพฤหัสเป็นดาวคุณธรรม ก็จะคอยเสียหายไปด้วย และสำหรับท่านที่ต้องการทราบเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขในแต่ละช่วงเวลา ให้ติดต่อแอดมินชมรมโหราศาสตร์ แอดไลน์หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกห้อง วี ไอ พี ผู้ร่วมกลุ่มสมทบทุนในการสร้างอุโบสถ จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อตรวจดวงชะตาประจำเดือน ตลอดการเป็นสมาชิก และยังมีตัวเลขแห่งการเสี่ยงโชคในทุกๆวัน ติดต่อสอบถามเพื่อร่วมกลุ่มมหาลาภ วี ไอ พี ได้ที่แอดมิน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ